สวัสดีครับ ผมช่างแตกจักรพงษ์นะครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำการเปลี่ยน ซองกุ้นแบบเปลี่ยนแบบ ทั้งแป้นทั้งฟันทั้งตีนผีนะครับ เป็นชุดนะครับ ซองกุ้นพวกนี้มีเอ่อมี มีความสามารถก็คือนะครับ ถ้าเป็นชุดแบบนี้มันจะทำให้มันปรับจมปรับลึกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นซองลอยนะครับ ถ้าเป็นซองลอยแบบนี้นะครับ มันจะคนละอย่างกัน อันนี้ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนแป้นฟันตีนผีจะใส่ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกุ้นทางยาวเนี่ยจะสะดวกกว่า แต่ถ้าเผื่อกุ้นแบบปรับมุมเนี่ยหักมุมเนี่ยมันจะตกนะครับ ความสามารถของสองตัวนี้มันก็จะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ใส่ง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า จากทุกตัวมันจะมีตัวล็อกซองอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือซองลอยนะครับ กุ้นแบบลอยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกุ้นกุ้นแบบจมที่มาเป็นชุดนะครับ ตัวนี้จะ ส่วนมากจะใส่ยากนะครับ วิธีใส่นะครับ เราต้องถอดแป้นฟันเก่าของเราออกมาทั้งชุดเลยนะครับ ตีนผีแป้นฟันนะครับ เราต้องถอดออกมาทั้งชุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นของเราที่ติดตัวกับตัวจักรนะครับ วิธีถอดเราก็ถอดของตัวเก่าของเราออกก่อนนะครับ ตีนผีนะครับ แป้นกับฟันนะครับ ต้องถอดออกนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับเอ่อตัวนี้ความความยากของเขาก็คือการปรับ balance ตีนผีกับ balance เอ่อ balance ฟันนะครับ คือต้องปรับ balance ฟันใหม่ แต่เวลาเราจะเปลี่ยนคืนเราก็ต้องปรับ balance ฟันคืนให้เป็นกับเท่ากับตัวเดิมนะครับ เอ่อตัว balance ฟันนี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็คือฟันโยกหน้าโยกหลังนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าจากปกติทั่วไปนะครับ ฟันเนี่ยเวลาเขาโยก ถ้าเราหมุนล้อเนี่ยนะครับ ฟันถ้าโยกไปข้างหลังนะครับ เอ่อเสมอแป้นฝั่งนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าโยกมาข้างหน้ามันก็ต้องใกล้เคียงกัน ก็ต้องมีระยะห่างเท่ากันนะครับ ตัว balance ฟันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ เวลาเราใส่ซองเนี่ยเราต้อง balance ฟันด้วยนะครับ เราต้องเอาอันนี้ก็คือเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ เอ่อพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ การกุ้นเนี่ยถ้าเรากุ้น กุ้นแล้วเอ่อเราต้องตัดถ้าเป็นจากอุตสาหกรรมที่เป็นระบบ auto เนี่ยเราต้องตัดการเอ่อย้ำคือย้ำใส่กุ้นแล้วคือย้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาถอยย้ำมันจะถอยไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัดตัดนี่ตัดได้แต่ว่าย้ำเนี่ยเขาจะย้ำไม่ได้เพราะกุ้นต้องกุ้นยาวเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ผมเอาของเก่าเข้าออกแล้วนะครับ ผมจะใส่ ของใหม่เข้าไปเขาก็จะมีฟันนะครับ ฟันจะเป็นสามแถวแบบนี้นะครับสามแถวที่เป็นแกนยาวนะครับ เราใส่ฟันเข้าไปก่อน ก็คือประกอบย้อนขั้นตอนการถอดเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมถอดฟันสุดท้ายเราก็ต้องใส่ฟันเข้าไปก่อนนะครับ ตอนที่เราประกอบนะครับ ฟันก็จะเป็นฟันที่มาเป็นชุดของชุดกุ้นเลยนะครับ ก็จะถ้าเราซื้อเนี่ยเขาจะแถมมาเป็นชุดนะครับ มีแป้น มีตัวซองติดแป้น แล้วก็มีฟัน แล้วก็มีตีนผี วิธีใส่เราขันเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ ให้ฟันมันขยับได้นิดนึง เผื่อเราปรับเอียงใส่แป้นนะครับ ให้ฟันมันขยับได้นิดนึงก่อน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราใส่ตัวแป้นกุ้นที่เราเตรียมมาเนี่ยครับ ที่มันเป็นชุดเนี่ยครับ วางลงไปก่อนนะครับ จากบางตัวเนี่ย ถ้าวางลงไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะได้พอดี แต่ถ้าบางตัวเนี่ยมันจะชิด ชิดข้าง ชิดหน้า ชิดหลังนะครับ เราต้องเอ่อขันลองขันแป้นเข้าไปก่อนตัวหนึ่ง ตัวล็อกแป้น พอขันเสร็จแล้วตัวหนึ่งนะครับ ถ้าแป้นลงแล้ว กับฟันเนี่ยสังเกตดูนะครับ ความสูงของฟันเท่าไหร่นะครับ ถ้าฟันมันมาเอ่อจากถ้าเป็นฟันตัวเก่ามันมันมันสูง ถ้าเราใส่ฟันใหม่เข้าไปมันมาชนแป้นนะครับ เราต้องปรับฟันลงอีกนะครับ จุดที่เราปรับฟันก็คือตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหม น็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวบนเนี่ยนะครับ ถ้าเราคลายออกเนี่ยมันจะปรับฟันสูงต่ำนะครับ ส่วนนะครับ น็อตสองตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวถ้าเราคลายออกเนี่ยมันจะเป็นตัวปรับให้ฟันมันโยกนะครับ โยกหน้าโยกหลังได้นะครับ ก็คือถ้าเราคลายออกเนี่ยถ้าเรา จะโยกไปข้างหน้าหรือโยกมาข้างหลังได้นะครับ โดยที่มีน็อตสองตัว แต่จากบางบางรุ่นเนี่ยจะมีล็อกอยู่ตัวเดียว แต่ตัวนี้มากี่เขาจะล็อกสองตัวเพื่อความแน่นของเขานะครับ เวลาเราปรับนะครับ ก็มีแค่สองจุด อันนี้ก็คือ สองตัวนี้คือโยกหน้าหลัง ส่วนไอ้ตัวข้างบนนี้ก็คือสูงต่ำนะครับ ตัวนี้คือผมใส่แล้วมันไม่ติด นะครับ พอมันไม่ติดแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการกุ้นตอนนี้ก็คือ ระยะห่างของของตัวหน้าแป้นนะครับ ตรงนี้รูมันจะ เหลือเหลือน้อยนะครับ แต่ถ้าเราหมุนไปอีกรอบนึง ฝั่งข้างหลังนะครับ รูมันเหลือเยอะนะครับ เราจำเป็นต้องเอียงฟันไปข้างหลังอีกนะครับ ที่ปรับก็จะมีที่ เอียงไปแค่นิดเดียวนะครับ จุดนี้ก็คือเป็นจุด balance ฟันนะครับผมจะขัน ตัวนี้มันจะมีรุ่นนี้มันจะมีล็อกสองตัวนะครับ พอผมขันออกแล้ว ผมก็จะเคาะ เคาะแกนตัวนี้ซึ่งซึ่งเป็นสะพานฟันตัวนี้ไปข้างหลังนะครับ เพื่อที่จะให้ฟันมันไปข้างหลังอีกเพราะมาข้างหน้ามันมาเยอะแล้วนะครับ ผมจะใช้วิธีเคาะไปทีละนิด ประมาณนี้นะครับ ประมาณเอ่อ น่าจะประมาณสามมิลนะครับ แล้วผมก็จะล็อกเลย พอเสร็จแล้วเราก็มาหมุนดูนะครับ เราก็มาหมุนดูนะครับว่า โอเคมาข้างหน้าถ้าเผื่อเราปรับห่างขึ้นมาสักตัวนี้อยู่ที่สามมิลนะครับถ้าเผื่อเราปรับมาที่สี่มิลห้ามิลเนี่ยมันไม่ชนหน้าก็คือโอเคแล้วส่วนข้างหลังมันห่างสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับพอให้มันตะกุยไปได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ล็อกฟันเลยนะครับ เราต้องมั่นใจว่าฟันจะไม่ถูถูข้างแป้นนะครับทั้งสองฝั่งก็คือหมุนแล้วมันไม่ฝืดนะครับง่ายๆหมุนล้อดูไม่ฝืดแล้วก็ล็อกฟันเลยนะครับ พอล็อกฟันเสร็จแล้วเราก็ล็อกรูแป้นอีกรูหนึ่งนะครับ พอล็อกทุกตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาดูตรงที่ปากซองกุ้นที่งานของเรานะครับ เอ่อซองกุ้นเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะตัวนี้สามารถที่จะโยกไปข้างหน้าได้ก็คือปรับให้มันกินเยอะได้นะครับแล้วก็โยกมาข้างหลังได้ก็คือโยกหน้าโยกหลังได้กินน้อยกินมากแล้วก็ปรับให้จมนะครับ ตัวปรับให้ให้ตัวปากซองกดลงเนี่ยนะครับ น็อตสองตัวจะล็อกอยู่ข้างหลังนะครับถ้าเราคลายออกเนี่ยเราดันหัวมันลงเนี่ยมันจะทำให้ให้งานของคุณเนี่ยมันจะติดริมขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับวิธีใส่พอเสร็จแล้วเราก็ ใส่ตีนผีของเขาเข้าไปเลย นะครับประมาณนี้นะครับตีนผีเขาก็จะเป็นตีนผีไซส์ของเขาเองนะครับเวลาใส่มันก็จะเป๊ะพอดีนะครับ ก่อนที่เราจะร้อยด้ายดูนะครับเราต้องมาหมุนเข็มลงเพื่อที่จะ ว่าดูว่ามันตรงกับรูตีนผีไหมนะครับ ถ้าเข็มมันเอียง หรือว่ามันมาชนเอ่อตีนผีเนี่ยเอยถ้าตีนผีมันเอียงเข็มมันมาชนเนี่ยเราต้องปรับตรง balance ตีนผีออกมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ผมดูแล้วว่ามันมันไม่ชนเท่าไหร่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีใส่นะครับเดี๋ยววิธีเย็บเดี๋ยวผมจะเย็บให้ดูอีกทีพอแล้ววิดีโอ